สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศในอำเภอ เสิงสางที่ว่าการอำเภอเสิงสางครับทางหลวงหมายเลข 224ใกล้จะฮอดปีใหม่ใกล้จะฮอดปี 2567 แล้วนะฮะ รอถ้าเบิ่ง บรรยากาศการจราจรถึงทางถนนตรงนี้คือทางหลวงหมายเลข 224เนาะช่วงอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ไปเบิ้งภาพมุมสูงหันนะ นี่บ่ได้มาบินโดรนหรือบ่ได้มารีวิวถนนแถวนี้โดนโดนโดนแล้วนะทุกคน นะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ นะ มีร้านอันไหนแน่ร้านอันไหนบ้างนะก็มีร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โจ้ผ้ารวย ส่วนในเขตอำเภอเสิงสางนะ แนะนำไปอุดหนุนร้านโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์ ขายโทรศัพท์บูมบูมเทเลโฟนนะอยู่แถวบขส ของอำเภอเสิงสางไป เข้าไปอุดหนุนใช้บริการได้นะครับ เป็นทีมงานของเพจถนนไทยแลนด์นะบูมบูมโทรศัพท์นะ นี่อะตรงนี้ตรงไปในมุมกล้องนะทุกคนตรงดิ่งๆไปสามารถไปอำเภอปะคำได้ ไปอำเภอละหารทรายได้บ้านกวดได้ นี่เดี๋ยวซูมเบื้องนั่นก็คือ สี่แยกนะ สี่แยกอำเภอเสิงสางนะเลี้ยวขวาไป เดี๋ยวนะซูมไปเบื้องไกลๆเห็นบ่สี่แยกแหม ออกมาเลี้ยวขวาไปพุนละหาดชมตะวันพุนละไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเส้นนี้รู้สึกว่าจะไป หาดชมตะวันเคยมารีวิวหาดชมตะวันแล้วทุกคน ส่วนออกซ้ายนะทุกคนจาก สี่แยกนี่ออกซ้ายแวบพุนละไปหนองกี่ ไปอำเภอหนองกี่ก็คือเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะไปอำเภอหนองกี่ทุกคน ส่วนทางนี้ล่ะหันกลับมาหันกลับมาแวบโอ้ถนนตรงดิ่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 งเลยทุกคน ถนนตรงย่างตรงเลยฮะตรงไปได้แน่ถนนสายนี้ตรงไปคอนบุรี ไปโชคชัยหรือไปทางหลวงหมายเลข24ไปนครราชสีมาหรือสิไปกรุงเทพก็ได้ เบิ้งซูมให้เบิ้งพุ่นนะ ฮันนะ คือตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ล่ะทุกคนถ่ายให้เบิ้งภาพมุมสูงคิดฮอดบ้านเฮาบ่ เก็บบันทึกไว้ว่า บรรยากาศบ้านเฮา เป็นจังไดแน่ในช่วงปี 2566นี่นะผู้ใดรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามได้นะเพจถนนไทยแลนด์ทักทายพี่น้องชาวเสิงสางทุกท่านเลยให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้ง นี่อ่ะหันกลับมาอีกรอบนึง เบิ่งโอ้บรรยากาศดี อากาศถือว่าเย็นนะทุกคนเห็นแดดร้อนๆจังซี่นะยืนตากแดดจังซี่นะอากาศเย็นนะครับอากาศเย็น นี่พี่น้องชาวเสิงสางนี่มีแต่เศรษฐีเด้ร่ำๆรวยๆกันทั้งนั้นเลย เสิงสาง นี่บ้านของพี่โจณัฐวุฒินะนักมวยก็อยู่นี่พร้อมนะว่าจะมาขอถ่ายรูปเพิ่นบินกลับต่างประเทศแล้ว <laughs> EP ต่อไปคลิปต่อไปผมกะว่าจะไปถ่ายบรรยากาศถึงทางหลวงหมายเลข24ช่วงอำเภอหนองกี่จุดหนึ่งแล้วก็จะไปอำเภอโชคชัยอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะลงปักธงชัยเขาปักพุ่นละพี่น้องผมจะลงปักธงชัยพุ่นละ นี่ก็คือบรรยากาศไทยเบื้องรวมๆของอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเอง นี่ ไปคลิป EP นี้ก็สวัสดีครับผม